สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ผมเป็นการส่งท้ายปีเก่านะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ วันที่ มื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้านะครับผมยี่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับยังยังรีวิวยังยังขายอยู่นะครับ ผมมื้อนี้นะครับขอบคุณทางคุณพี่นะครับจากกาฬสินธุ์นะครับ อ่าเปิ่นแวะมาเอานะครับ เอส หกร้อย นะครับตัวนี้มีเครื่องเล็กอีกสามเครื่องนะครับ แล้วก็สิเป็นเครื่อง Pastel Siamkey One นะครับ ตัวนี้จะส่งไปที่ อ่า คุณชัยพจน์นะครับ อยู่ที่กุดชุมยโสธรนะครับ อยู่ยโสธรนะครับเนาะตัวนี้เพิ่น มีหนังสือโน้ตแถมให้นะครับ มีหนังสือโน้ตของครูเที่ยงนะครับเองนะครับผมแล้วก็มี คู่มือนะครับ การใช้พาสเทลอันนี้เป็นภาษาไทยนะครับเด้อนะครับ ภาษาไทย นะครับเน้นใส่งานง่ายตัวหนังสือง่ายครับผม แล้วก็เพิ่นสั่ง แฟลชไดรฟ์เข้ามาพร้อมเป็นจังหวะ เอ็ม พี สาม นะครับที่ครูเที่ยง อ่า จัดขึ้นจัดทำขึ้นนะครับเล่นได้กับพาเทลนะครับผมหรือเอาไปเปิดกับรุ่น อื่นๆเปิดกับตู้บลูทูธก็ได้นะครับอ่ะมาเบิ่งกันเลยครับผม แจ้งราคาอีกทีหนึงครับพร้อมค่าตั้งครับ ห้าพันสองร้อยครับ ครับผมแต่ว่าถ้าเกิดพื้นที่ ห่างไกลหรือว่าในกรุงเทพก็อาจจะมีค่าส่งเพิ่มนิดหน่อยนะครับเนาะเพราะว่าค่าส่ง นั้นอาจสิสูงขึ้นนะครับอ่ะแกะกล่องกันเลยครับผมบ่เป็นการเสียเวลา เช็คในกล่องนะครับ อุปกรณ์ในกล่องนะครับ ต้องมีครบนะครับผม stand วางโน้ตแล้วก็ สาย อ่า ยู เอส บี นะครับสาย ยู เอส บี ถ้าท่านใดอยู่ อยากมารับเองนะครับ ช่วงปีใหม่กลับมาบ้านมาเอาเลยนะครับเด้อนะครับอยู่มหาสารคามนะครับ โทรหาได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า นะครับผม อะแดปเตอร์นะครับนี่นะครับยังบ่ได้แกะนะครับผมของใหม่มือนึงครับ เป็นสินค้า ราคาถูกคือ มีจังหวะในโตนะครับตัวนี้ไม่ต้องไปลงเพิ่มนะครับ เป็นสำหรับผู้ที่แบบ เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นไหมหรือผู้ที่มีงบจำกัด ผู้ที่แบบว่าลังเทียจะเป็นผู้สูงอายุ นะครับบ่อยากให้ซับซ้อนบ่อยากให้ จังหวะลบนะครับ แต่ว่ามีงบที่จำกัดกะแนะนำตัวนี้ครับผม มาเบิ่งกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็น หกสิบเอ็ด คีย์นะครับเด้ออธิบายอีกทีหนึ่งเพื่อ ท่านใดเพิ่งเข้ามาเบิ่งนะครับ หกสิบเอ็ด คีย์มาตรฐานนะครับ หกสิบเอ็ด คีย์มาตรฐานมี pitch อ่ามี pitch bend นะครับ มีตัวโยกเสียงยกซ้ายมือแล้วก็มีจอนะครับ volume แบบหมุนใส่ง่ายนะครับ ตัวนี้ อ่าเปิด เอ็ม พี สาม ได้จาก ยู เอส บี หรือว่าอ่า micro เอส ดี card นะครับ ต่อออกขยายได้โดย ใช้แจ็ค อาร์ ซี เอ หรือว่าแจ็ครู สามจุดห้า นะครับแจ็คหน่อย มาดูอะแดปเตอร์นะครับเพื่อก็จะได้แพ็คส่งคนมือนี้นะครับนี่ครับ แพ็คส่งนะครับ วันนี้เลย คลิปครูเที่ยงกับคลิปเลี้ยวๆนะครับบ่ได้มีตัดต่อหยังนะครับผม ก็อัดเร็วๆก็คืออาจจะมันอาจจะช้าจักหน่อยนะครับก็ คงบ่ว่ากันนะครับเนาะ แนะนำครับปิด volume ก่อนครับ ปิด volume ปิดสวิตช์ก่อนนะครับเสียบอะแดปเตอร์นะครับ นะครับก็จะใช้สายแจ็คแบบนี้ครับแจ็ค อาร์ ซี เอ หรือว่าแจ็คดอกบัวเฮานี่แหละนะครับ ถ้าเฮาใส่แจ็คนี่นะครับลำโพงของคีย์บอร์ดก็ยังทำงานอยู่นะครับ เปิด เปิดสวิตช์นะครับ นะนะครับไฟไฟตรงริมนี่มันจะขึ้นเวลาเขากดนะครับสามารถปิดได้นะครับใส่ปุ่มนี้ครับ ปุ่ม flash on off ตรงนี้นะครับเวลาใส่ อ่ะทดสอบเสียงนะครับ โอเคครับ อ่ะโอเคนะครับผมดังทุกริมนะครับเวลาใส่งาน เนี่ยจังหวะที่เปิดตรงนี้เปิดสองอันนี้เปิดได้ก็ได้นะครับสองอันนี้อันนี้ซิโซโลขึ้นนะครับเป็น intro นะครับอันนี้จะเป็น start stop เลยครับ เปิดปิดเลยตัวนี้นะครับใช้ใช้ได้สองปุ่มสีแดงนะครับผม จังหวะแรกที่เปิดขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นอ่าเสียงมันจะเป็นเสียงเปียโนแล้วก็จังหวะจะเป็น โบลิโลนะครับนี่ อันที่สองนี่เอิดจังหวะนะครับเรียกใช้จังหวะอันนี้อันนี้เรียกใช้เสียงนะครับถ้าเขาสิเปลี่ยนเสียงเขากดตรงนี้นะครับ เอาเสียงที่ใส่ลายสุดก็คือหนึ่ง สาม สี่ นะครับเสียง signature เขาเลยนะครับผมที่เปิดมา เสียงคอร์ดจะบ่ขึ้นเท้าบ่กดตัวนี้นะครับ finger ตัวนี้นะครับนี่ โซโล่กลองได้สองอันนะครับ เปลี่ยนเสียง นี่เสียงซอครับ โซโล่ เป็นระบบ touching นะครับกดคอยดังคอย กดคอยดังคอยกดแห้ง มันก็จะเพิ่มตามน้ำหนักเข้านะครับ นะครับท่านใดบางท่านใดซื้อไปอาจจะโอ้คีย์บอร์ดคือดังคอยนะครับบางทีมันมันเกิดคือมันเกิดจากเขากดคอยนะครับถ้าเขาบ่อยากให้มันเป็น touching เขากดตัวนี้ครับ นี่กดปุ่ม touch นี่ ปึ๊บนี่ มันสิดังแห้งซ้ำกันเบิดครับอันนี้นะครับ นะแต่ว่าถ้าเขาเล่นเขาอยากให้มันมีอ่าสัมผัสเขาก็กดปุ่มนี้นะครับให้ไปให้มันขุนรูปมือตรงนี้ครับรูปมือชี้ตรงนี้ นะครับมันสิเป็น ระบบ touching คือดังเบาตามน้ำหนักมือเขานะครับผมนะจังหวะที่สองคือบวกเข้าไปศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ผู้ไทย ใส่ฟิกคอร์ดไป อ่าผู้ไทยนะครับแต่ว่าต่อไป ลำซิ่งนะครับศูนย์ ศูนย์ สอง เขาที่ save นะครับเขาก็กด store ค้างไว้ลงปุ่มที่หนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นเสียง ออร์แกนเขามาปรับเสียงเขามาเลื่อนเสียงหาใหม่ เอาเป็นเสียง เสียงโหวตก็มากด store ค้างไว้กดค้างไว้นะครับแล้วกด เอ็ม สอง นะครับแต่ว่า เวลาเขาปิด นะครับมันก็สิเริ่มต้นใหม่นะครับผมเพราะฉะนั้นอันนี้เขาต้อง